ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของภูมิสารสนเทศ เป็นการศึกษาข้อมูลหรือปรากฏการณ์ที่ปรากฏบนพื้นโลก แผ่นดิน ที่ตั้งที่อยู่อาศัยชุมชน สวนไร่นะครับ ภูเขาป่าไม้ สภาพภูมิอากาศ ครับหรือแม้กระทั่งภาพรวมของทั้งโลก ทุกอย่างเป็นปรากฏการณ์หรือสิ่งที่ปรากฏบนพื้นโลกนะครับ ภูมิสารสนเทศก็จะเป็นการศึกษาในส่วนองค์ประกอบนั้นๆนะครับ โดยบูรณาการเครื่องมือต่างๆนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือแผนที่ อันที่สองคือเรื่องของการได้มาซึ่งข้อมูลทางอากาศ นะเช่น ภาพถ่ายทางอากาศนะครับ หรือเรียกว่า aerial photo เทคโนโลยีการสำรวจระยะไกลนะครับ หรือ remote sensing อันนี้ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลจากดาวเทียม ซึ่งโคจรอยู่นอกโลก อันที่สามนะครับ ก็คือระบบกำหนดตำแหน่งโลก หรือที่เรียกว่า จี พี เอส นะฮะย่อมาจาก Global Positioning System นะครับ มีความสำคัญอย่างไรก็คือว่าระบบนี้จะเป็นระบบที่กำหนดตำแหน่งของข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยว่ามีความถูกต้องเชิงตำแหน่งอย่างไหน อีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกว่า จี ไอ เอส นะครับภาษาอังกฤษตัวเต็มคือ Geographic Information System นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นการแปลงข้อมูลจากข้อมูลที่ได้ เช่นจากภาพดาวเทียมที่ได้ หรือจากภาพถ่ายทางอากาศที่ได้ แปลงมาสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในรูปแบบของจุด เส้น พื้นที่รอบปิดนะอันนี้สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นในระบบที่เรียกว่าภูมิสารสนเทศ ถ้าถามว่า เอ๊ะ ถ้าหลักสูตรนี้เรียนแล้วจบไปทำงานอะไรนะครับ ก็ต้องตอบแบบกำปั้นทุบดินเลย ทำงานได้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเชิงพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างสามระดับ ระดับประเทศเราจะใช้ความรู้ทางด้านภูมิสารสนเทศมาใช้ได้อย่างไรนะครับหนองงูเห่าหรือสุวรรณภูมินะครับ เราจะดูความคืบหน้าก็คือเราต้องใช้ภาพข้อมูลทางอากาศหรือดาวเทียม บันทึกภาพเมื่อเริ่มโครงการหนึ่งภาพ ผ่านมาสักหนึ่งปีเราจะตรวจสอบความก้าวหน้าเราก็ใช้ภาพดาวเทียมถ่ายณจุดเดิม เราจะรู้ได้เลยว่าในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงของโครงการมากน้อยเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับงบประมาณที่จ่ายไปเราเสียไปคุ้มค่ากับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาหรือไม่ หรืออีกโครงการหนึ่งอย่างเช่น โครงการสึนามิหลักการในการเอาภาพสองภาพมาซ้อนกัน หรือดูภาพเดียวก็ได้ ดูว่าตรงไหนบ้างที่มีความเสียหายเกิดขึ้น เร็วด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องขับรถรถไปเพื่อดูพื้นที่ โครงการระดับจังหวัดเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่เลยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ และเหตุการณ์นั้นน่ะมันเกี่ยวกับพื้นดินพื้นน้ำก็สัมพันธ์กับภูมิศาสตร์หรือภูมิสารสนเทศ ที่มันที่มันสามารถตอบคำถามในการแก้ปัญหานั้นได้ เอาแค่ข้อมูลธรรมดาธรรมดาแผนที่ธรรมดาเนี่ยนะพื้นที่ตรงไหนสูงไหนต่ำเนี่ยเป็นการเตือนภัยได้อย่างดีเลยนะเพียงแค่แผนที่แผ่นเดียวนะครับ เรื่องดินถล่มนะฮะเรื่องดินถล่มนี่นี่ก็ทำได้ มีบริเวณไหนบ้าง เราก็เอาแผนที่แล้วก็ดูหมู่บ้าน ใช่ไหมฮะถึงเวลาน้ำฝนมาหนักๆเราต้องบอกว่าบ้านคอบ้านกอเนี่ยเตรียมตัวไว้นะบ้านคุณมีโอกาสเสี่ยงถ้ามันมาอันนี้ก็อีกหนึ่งประโยชน์นะครับระดับตำบลนะครับเช่นการทำแผนที่ภาษีนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าใครมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ เราจะสามารถทำอะไรเยอะแยะเลยเช่นว่าเขียนโปรแกรมสำหรับส่งสินค้าเครื่องมือ จี พี เอส ติดไว้บนรถยนต์ เราเขียนโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมเพื่อให้ข้อมูล จี พี เอส ส่งมาที่เครื่องเรา จบมานี่เราอาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์ ด้านภูมิสารสนเทศแถมยังสามารถสร้างรายได้ใหม่ให้เรา ครับนี่ยังไม่รวมถึงอาชีพโดยตรงนะครับก็คือการจัดทำฐานข้อมูล ระบบภูมิสารสนเทศ จัดทำฐานข้อมูลดาวเทียมจัดทำฐานข้อมูล จี ไอ เอส สำรวจด้วยเครื่อง จี พี เอส เพื่อเก็บเป็นข้อมูล จี ไอ เอส ก็มีหลายบริษัทมากเลยในประเทศไทยก็จะเหมือนกับ ตัวเองเป็นเป็ดเป็ดเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเป็ด เดินก็ได้ตอแตะตอแตะ วิ่งก็ได้ <laughs> วิ่งก็ได้หรือบินก็ได้บินได้นะเป็ดก็บินได้ว่ายน้ำก็ได้นะครับและก็เหมือนกับภูมิสารสนเทศที่ว่าเราสามารถทำงานได้ทุกที่ ทุกอย่าง มันจะเป็นโอกาสที่ดีมากถ้าเราชอบ และเลือก ที่จะเรียนภูมิสารสนเทศจะเป็นตัวเลือกที่ดี ทางหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆที่เลือก Entrance ปีนี้ครับขอบคุณครับ